สวัสดีครับพี่น้องฝากเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถคูโบต้าล่ะครับ แล้วถึงกำหนด การเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นนะครับบางคนนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำหล่อเย็นแต่ว่าบ่ซื้อน้ำหล่อเย็นของคูโบต้ามาเปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนน้ำ เปล่า ใส่ 100% เลยน้ำเปล่ามันสิเฮ็ดให้ เป็นสนิมครับ เพราะว่าน้ำเปล่ากับเหล็กเจอกันก็สิเฮ็ดเกิดปฏิกิริยาเฮ็ดให้เกิดสนิมในระบบครับและสนิมเหล่านั้นนะครับมันจะมาอุดตันทางเดินน้ำเฮาเฮ็ดให้เกิด การระบายความร้อนบ่ดีเฮ็ดให้รถเฮามีปัญหาเรื่องความร้อนครับเพราะฉะนั้นต้องเติมตรงนี้ครับ น้ำยาหล่อเย็นของคูโบต้าครับตัวนี้สิมีประสิทธิภาพที่ต่างจากน้ำหล่อเย็นน้ำเปล่าอยู่2อย่างก็คือ มันสิเป็นน้ำยาป้องกันสนิมครับแล้วก็ มันสิ มีจุดเดือดที่สูงกว่าน้ำปกติครับเฮ็ดให้ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนของมันดีครับ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อถ้าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำ หล่อเย็นนะครับให้ใส่ของคูโบต้านะครับผม